ครับ วันนี้เราจะมา สูบน้ำครับ ปั๊มอนาคอนด้า ซื้อมาเมื่อวาน ตอนเช้านะครับ วันนี้จะมา ทำการ ดูดน้ำใส่นานะครับ ทุ่งนา ซื้อมาปุ๊บก็ มา ดัดแปลงตัวแท่นนะครับ สาย ปั๊มอนาคอนด้า หน้า6ยาว10 นิ้ว ของเจ๊โหดนะครับ ชื่อก็โหดนะครับ ราคาก็โหด ปั๊มก็โหด แต่คนขายใจดีใจดีนะครับ ตอนนี้กำลังรอนะอยู่นะครับ ซื้อสายยาวมา20 เมตร สูบน้ำใส่นา13 ไร่นะครับ13 ไร่3 ไร่นะครับ ซื้อมาปุ๊บก็มาดัดแปลงทำสดๆร้อนๆใหม่ๆนะครับ
เอาเลยนั่นน่ะ
ปั๊มอนาคอนด้าเจ๊โหดครับ โหดจริงๆครับโหดสมชื่อรอดูครับรอชมครับ รอบ เอารอบ 5,000 นะป๋า
จอมดู น้ำหน่อยดูน้ำหน่อยดูน้ำหน่อย โอ้ไม่ได้ไม่ได้
ฝารอบ 7,000 ดีกว่า
เดี๋ยว
รอบ 7,000 ดีกว่า
นี่เดี๋ยว จอมเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
พี่จอมเดี๋ยว 750
โอ้
ปั๊มอนาคอนด้านะครับ ตอนนี้เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ดูครับ สายตึงเป๊ะ ไปแล้วครับตอนนี้
เฮ้ย จอมเขาเล่นเครื่องที่ไหนตรงนี้เหรอ เล่นเครื่องไหม ตัดไม่ได้เหรอ
กดลงดิ โอ้ลูกพี่พอแล้ว แข็งปุ๊ก โอ้โห ดูครับดู
ไหนวะเนี่ย
โอ้น้ำหมุนลู่ลู่ลู่เลยครับ งานนี้มีจับปลาครับงานนี้ คูโบต้า3608ครับ กับ ปั๊มสูบน้ำอนาคอนด้า นี่เครื่องไม่ได้เร่งเลยนะครับ ดูน้ำ